เดี๋ยวท่านท้ายหน่อยนี่ก็ให้ดูเจ้าสัวนี่เจ้าสัวเงินใช่ไหม
ครับ
แล้วสองเหรียญที่เหลือเป็นอะไร
นวะกับฉนวน
เป็นนวะ นี
นวะ
ทอง่แดงหยิบไม่ทันครับ
ลูกศิษย์เขาเห็น ทั่วๆไปครับพระนิยมทำเจ้าสัวกันเขาก็เลยขออนุญาตอาจารย์
ครับ
สร้างเจ้าสัว
ทำมั่ง ทำเจ้าสัวมีทั้ง เนื้อนวะเนื้อทองแดงเนื้อเงินนี่แหละ นะนี่ด้านหลังมีจานไหมท่านจานให้ไหม
จานหมดแล้ว
ท่านจานให้นี่
โอ้โห
อย่างนี้เขาเรียกว่าจานสด
เหรียญที่เลี่ยมแล้วจาน
ใช่
<laughs>
อืม
ท่านยังมีแรงจานอยู่
ปีไหนครับ
ปี58ครับ
ปี58 นี่เอง
ปี58 นี่เอง
อ๋อ
นี่เป็นเหรียญเจ้าสัว
เหรียญละเท่าไหร่ครับ รุ่นละเหรียญเงินเท่าไหร่เหรียญ นวะเท่าไหร่ครับ
สร้างเหรอครับ
ครับ
เหรียญเงิน จำไม่ได้ไหมเหรียญเงินเท่าไหร่ต่อจำไม่ได้เนี่ยจริงๆนะ
อะไรนะ
เหรียญเงินเจ้าสัวกี่เหรียญ
สร้างเหรอ สร้างกี่เหรียญไม่รู้
จำไม่ได้
พี่อู๋ยังไม่รู้เลยผมจะรู้
รู้จำไม่ได้ จำไม่ได้จำไม่ได้
ผมเอาแบบว่าน้อยแล้วกัน
ร้อยกว่าเหรียญเหรียญเงิน
เดี๋ยวตัดออก
ร้อยกว่าเหรียญ
ครับ
เหรียญเงินประมาณ100 กว่าเหรียญ
ครับ
นะครับแล้วก็นวะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้นะวะ จำไม่ได้ต้องไปดูใบรถไม่ได้ดูมา
น่า จะมีประสบการณ์นะเหรียญนี้นะ
ครับ
ก็เห็นเขานิยมแขวนกันนะ
เออ
นิยม
ครับ
แล้วก็
ครับ ผมยังแขวนเองเลยครับเนี่ย
เนี่ยโยมอู๊ดเขา
ครับ อ๋อพี่รู้สึกแขวนเองเลย
ผมยังแขวนเองเลยครับ
โยมอู๊ดผู้สร้าง
โอ้ ผู้สร้างนะครับอืม
โยมอู๊ด
ผมยังแขวนเอง
เจ้า เจ้าของกิ่งทองคำนะ
ของกิ่งทองคำ
ครับ
คนนี้ นับถือ
ครับ
อาจารย์เป็นพิเศษมันขอก็ต้องให้อาจารย์ช่วยมากหน่อยเนื้อนวะเนื้อทองแดงเนื้อเงินนี่แหละ
ครับ
นะนี่ด้านหลังมีจานไหมท่านจานให้ไหม
จานหมดแล้ว
ท่านจานให้นี่
โอ้โห
อย่างนี้เขาเรียกว่าจานสด
เหรียญที่เลี่ยมแล้วจาน
ใช่อืม
ท่านยังมีแรงจานอยู่
ปีไหนครับ
ปี58ครับ
ปี58 นี่เอง
ปี58 นี่เอง
อ๋อ
นี่เป็นเหรียญเจ้าสัว
เหรียญละเท่าไหร่ครับ รุ่นละเหรียญเงินเท่าไหร่เหรียญ นวะเท่าไหร่ครับ
สร้างเหรอครับ
ครับ
เหรียญเงิน จำไม่ได้ไหมเหรียญเงินเท่าไหร่ต่อจำไม่ได้เนี่ยจริงๆนะ
อะไรนะ
เหรียญเงินเจ้าสัวกี่เหรียญ
สร้างเหรอ สร้างกี่เหรียญไม่รู้
จำไม่ได้
พี่อู๋ยังไม่รู้เลยผมจะรู้
รู้จำไม่ได้ จำไม่ได้จำไม่ได้
ผมเอาแบบว่าน้อยแล้วกัน
ร้อยกว่าเหรียญเหรียญเงิน
เดี๋ยวตัดออก
ร้อยกว่าเหรียญ
ครับ
เหรียญเงินประมาณ100 กว่าเหรียญ
ครับ
นะครับแล้วก็นวะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้นะวะ จำไม่ได้ต้องไปดูใบรถไม่ได้ดูมา
น่า จะมีประสบการณ์นะเหรียญนี้นะ
ครับ
ก็เห็นเขานิยมแขวนกันนะ
เออ
นิยม
ครับ